น้องอันนา น้องปัน น้องแทนนะคะ น้องต้นน้ำค่ะ น้องจีโน่ น้องเกอเต้นะคะ น้องโมเน่นะคะ น้องไพรอตค่ะ น้องโมเน่นะคะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยลูกเดินไปเลย โอ้โห เชิญค่ะ เชิญค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะ โชว์ชุดนี้นะคะ น่ารักอ่ะ อยากดูจังเลยนะคะ Music for Little Mozart นะคะ น่ารักมากๆเลย
โทษครับ
โอเค เชิญนะคะเดี๋ยวให้ครูเป้จัดเรียงคิวนิดนึงนะคะ จริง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  โบกไม้โบกมือให้แฟนคลับหน่อยเร็วอ๋อไม่ใช่นะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียง นิดนึงนะคะ ทาดา น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยดีกว่าค่ะ โค้งค่ะ อ้าว This is such happy day. Our music friends have come to play with Mozart Mouse and Beethoven Band. Friends who come from far and near to hear the music we will make today. มือสูงๆนะคะ อ้าว It's time today ช่วยร้องด้วย You hear, it's time to sing and say. We clap our hands, tap our feet, turn around, touch the ground. Very good. Hello, hello, it's music time today. So glad you're here. It's time to sing and play.
It's time to say goodbye. It's time to take a bow. We try our very best, and now it's time to take a rest. It's time to say goodbye. Goodbye, goodbye, goodbye. Bye bye. ขอบคุณค่ะ ตามคุณแม่มา ทุกคนตามมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ระวังสะดุดเดินช้าๆ เดินช้าๆ อยู่ก่อน อยู่ก่อน ลงไป อันนาลงไปเลยลูก ช่วยหยิบลงพาน้องลงไปให้หน่อยค่ะ ปั้นลงไปได้
เป็นการแสดงโชว์ที่สวยงามมากๆเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลงไปได้ แค่ก่อน เอาไม้ลงไปได้
โอ้โห NFLM นะฮะจากกลุ่ม
นะ